การสถาปนาพระนครแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์โคลงพรรณนาแสดงภาพเขียนพระราชพงศาวดารตอนสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกลับจากราชการทัพเมืองเขมรไว้ว่า เวลาชัยโชคได้ ดีที เสด็จสู่เกยขุนกรีเทียบช้าง บันดาลพระวรชวีวันผ่องประภาแห่ งามสง่าหาคู่อ้างอื่นแม้งหรือมี โยธีเห็นถนัดอืออัศจรรย์ใจเอ่ย ต่างเทิดหัดอภิวันท่วมกล่าว บารมีพระจักพลัน ถึงเสวตรชาติพอ ปราบยุคเข็นเย็นเผา ไพร่ฟางประชากร ครั้งเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทรงรับอัญเชิญจากเสนามาตราษฎรเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติพระองค์ทรงมีพระชนมายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ทรงมีพระราชดำริว่า เมืองธนบุรีฝั่งตะวันออกมีชัยภูมิดีกว่าฝั่งตะวันตก จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระนครแห่งใหม่ข้างฝั่งตะวันออก และมีพิธียกเสาหลักเมืองณวันอาทิตย์เดือนหกขึ้นสิบค่ำเวลาย่ำรุ่งห้าสิบสี่นาที ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เสาหลักเมืองนี้เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์มีไม้แก่นจันทร์ประดับนอกยอดทรงดอกบัวตูมลงรักปิดทองโดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ อีกหลักหนึ่ง เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์ หัวเม็ดทรงมันลักษณะอวบกว่าเสาหลักเมืองเดิมทรงโปรดให้บรรจุดวงพระชะตาพระนครใหม่ หลังจากทรงทำพิธียกเสาหลักเมืองเป็นหลักชัยอันมั่นคงของพระนครในเบื้องต้นแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยสังเขป เมื่อวันจันทร์เดือนแปดขึ้นหนึ่งค่ำจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตรงกับวันที่สิบมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เฉลิมพระประมาภิไธยในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีศรีสินบรมมหาจักรพรรดิราชาธิบดินทร์ และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระมหาปราสาทพระราชมณเฑียรพระอารามในพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชทานนามว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทรงตั้งพระนามพระนครใหม่ ให้ต้องกับนามพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เป็นพระมหานครแห่งความวิจิตรงดงามและความเจริญรุ่งเรือง ให้ราษฎรได้อยู่อาศัยโดยร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา